ไม่นัวค่อยเติมใหม่นะคะ สามก่อนค่ะ ต่อไป น้ำตาลลงไป เอ้า ไม่ใช่น้ำตาลตัวนี้ อะไรนี่ <laughs> เกือบเอารสดีใส่ตำส้มแล้วพี่น้อง น้ำตาลลงไปค่ะ เพื่อความกลมกล่อมไม่ต้องใส่มาก บางคนไม่ชอบทานน้ำตาลก็ไม่ต้องใส่เนาะพี่น้องเนาะ บางคนแบบกินส้มตำนี่คือโนน้ำตาลเลยค่ะ แต่ยายเล็กเป็นคนหวานยายเล็กต้องใส่น้ำตาลลงไปด้วยเพิ่นนะบอก <laughs> เอ้ยจะเป็นเพิ่นหวานอีโมเห็ดสุกหมกอยู่วะที่ <laughs> อ่าสิ่งที่จะทำให้อร่อยมากที่สุดอยู่นี่เองค่ะ ผงนัว ผงนัวเด้อพี่น้อง ใส่มากแซ่บมาก ใส่น้อยแซ่บน้อยค่ะ คุณสัญญาสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ คุณพ่อบ้านสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่มาให้กำลังใจยายเล็กตะกี้นี่ยายเล็กเหงาเหงาค่ะ ไม่มีเพื่อนเลยอ่ะ อืม อ้าว ดูครก ดูครก ให้ดูครก เดี๋ยวยังยายเล็กยังไม่ใส่นี่มะเขือเทศใส่มะเขือเทศลงไปด้วย ใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ อืม อืม ตามด้วยมะนาวค่ะพี่น้อง ใส่แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่ากลัวเปรี้ยว อ้าว ได้ที่แล้ว ยกเครื่องปรุงไปเล็ก มาค่ะ เรามายั่วค่ะ มา มาเรามา มายั่วกันยั่วกัน ไปจังไหนคะ ไปจังไหนคะ มายั่วกันค่ะ มายั่วกันค่ะ หันมาพี่ หันมาพี่มันมาบอก หันมาพี่ หันมาพี่ โอ้ น้ำเยอะเลย ถ้าตำส้มตำมีน้ำนี่แสดงว่าอร่อยค่ะพี่น้อง ถ้าตำแล้วน้ำไม่ออกนี่คือ ไม่อร่อยค่ะ พี่น้องว่าไหม ฮ่าฮ่าฮ่า ฮิว จักว่าหยังดอกยายเล็กบ่เข้าใจน้ำเลยยายเล็กก็เว้าไปยายเล็กก็บ่เข้าใจเจ้าของคือกันค่ะ อืมอีหลี บ่เข้าใจตัวเองคือกันล่ะ ไปสั่นนั่นล่ะบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวดอก เค็มแล้วว่าสันนะเสร็จแล้วติ คุณปริชาติ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณนะคะกำลังจะชิมค่ะ นี่ได้ที่แล้วค่ะ อุ้ย อุ้ย น้ำลายแตกแล้วพี่น้อง ซิมซิมซิม ซิมค่ะซิมซิมมาซิมน้ำกันมาซิมน้ำกัน คือซิมคำใหญ่แต่ยาย อืม ไม่ต้องปรุงอะไรอีกเลยค่ะ แซ่บแซ่บพอดีพอดี อืม ไม่ต้องเติมอะไรอีกเลย แค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะ เห็นไหมคะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เอ้ย รายการต่อไปคือการเทอวดพี่น้อง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วค่ะ รายการต่อไปคือการเทอวดพี่น้องนะคะ พี่น้องจ๋า ดู เป็นไง เป็นไง เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ พูดน่ะ เสียงขวด ขวดโขก เป็นไง เอาให้หมดยายเล็ก เอาให้หมด เสียดาย เสียดาย นี่ อืม แซ่บ สุดแซ่บเลย ส้มตำครกนี่ เป็นไงคะ น่าทานไหม น่าทานไหม <laughs> น้องสีบ้าน ร้องอุ๊ยมันเป็นยังไง แต่แซ่บ แม่ยาย แต่แซ่บแม่ยายมัน